เอ๊อย่าเพิ่งฮะเลย
แล้วทำไมไม่ปิดกระจกอ่ะ
อยู่เวลาแลก็มาดาเวรายการมากาตาลาลอแม่ แต่แนวลอบปกลาเล เล อบพ่อจะจะลาเชเล มากับมิวลอ เลลอบปกุเทียกลาวิแม่เล แต่แนว อย่าเพิ่งฮะมากาตอลาแม่เลเคก็ซับเพื่อก็มอดาแม่อยู่เวลาเลก็มาดาเวรายการคโลอย่าเพิ่งฮะอย่านี้อย่านี้ขันนี้เลยอย่าเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์นี้เลยติดชตีนี้ขอหาปาจูหาปาติหาเจียหิวิแม่ เฮก็อย่านี้เลยติดชตีนี้สอกะตินจะเฮเลมุยีลามาจาตุโยเจ เฮก็อย่าปื้กะเลอะโลมุยีลาจาแม่ เลชดิคือกะมุยีลาเจเฮงาคือจิไม่วิอคโลอวิอเนียลาหุยาติภากา อ่า เกกลาลาวิอคโลมอทกากะวิกะเยเยกะเลมุยีลาโก เล อ่าอบพอต่อยวิลโกกะจอมากูมุยีพาติภาคเดกาตูมุยีตาตีแม่เลเชหาลาเวจียนาจียลูอานาติเลกะคูวิอานากะกอกลาเลกะเทกอเพเชโควิทาปะโต เลติกาเลเลกะ อ่ามุยีตาติโต เลมุยีกะติเนโกโอโกเนโกฮากะชเวโกฮะชิกะฮากะให้บาเวเลคเตฮากะสุวิเวแม่เชซาจอซาปุเวอเจติพาแต่ฮอเวมาจอเจ คือกะเวลกเว กะจาเลอาชูยขยกะติอยู่เวติคาเจติจอเวเจ เลขก็ติกะเลเล เลอย่าเพื่ออยู่เวลาเลเขามาดาเวรายการมากะตะลาวิทัปโตอบุติเลจ้าถาจ้าเลอาติกะติเชนเชเซเชเลอาจะขอเชแกละสิแม่คเตลงะคือราหุยา อ่าชดิซอคโลเลติกะเลเลกะ นาเลซาตากะคเดพอหาอยู่แม่เลียวลอกว อ่าชดิคือเวอยาเลเลงะหึงเมียวคโลกา เจ้ายาติคือติยาเพเชเวปุจักกปุจักกแปเลปุฉิลาแม่ให้ผู้ขอจ้าจ้ากะใจเวกะสติเตเลงาใจเวกะสติเตไอ้กะอืจาเลมุยละก็อันนี้กะมัวไม่ฮอซอพอไม่สนะพองะคือราหุยากะยาเนติกะกะงาใจเลยกะรู้ชเวเลโซลเจ เลกก็งะคือราหุยาให้ผู้ให้ขอโลจ้าจ้ากะใจเวกะอ่าติกะติตาติโตเลียวชอบปะคเดจีเกเลติยายาจะเพปุเวลกออชอสดะตัวกกาลากาเลติกาติลกกาลาปามาจอเลขกมาสจกากาสลาวินะเอก็สัจะขบกยาปุหาจัปูยาลาเวจัปูลาคิจีลาเจใครกันนะสัจะขบจัปู
จับปุเดมากาเวเลจับปุเดมากามุยลาจาเลสนามบิน จีไม่โลนะ
อ๋อ
จับปุยามากาเว
อ๋อ
แค่แต่ละมั่วใหญ่อยู่เตี้ยที่ปอดแก่ก็จะต่อแล้วก็เวเลเตียเลยเลยกะ
แต่ละอ๋อจะสจะไปแล้วคนน่ะจะจียอ
ไอ้ก็ ที่เคยกลาเวเลยจับปุบุลาเวกาปุไหม
<laughs> จะปบแล้วก็สจะไปลาเวเลยก็อย่าพูดมาตาลาเลย
โอเค
เตียลิเลกันนะเลยจะถ้าจะ ทูทูดักเห็นแม่เลียวบูจ้าแม่